I can see I'm caught up drifting in your rainbow eyes. And I can see every color in
สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆของผมจะมานำเสนอแนวคิดเชิงสัญลักษณ์ในศิลปะล้านนาของวัดอุโมงค์แห่งนี้กันครับ โดยวัดอุโมงค์แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่เชิงดอยสุเทพหรือว่าหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานั่นเองครับ โดยในกลุ่มของผมเนี่ยจะนำเสนอวัดอุโมงค์แห่งนี้เป็น3สถานที่หลักๆ ได้แก่ 1. เจดีย์ของวัดอุโมงค์ 2. อุโมงค์วัดอุโมงค์ และ 3. ศาสนสถานของวัดอุโมงค์แห่งนี้ครับ สำหรับในส่วนเจดีย์ของวัดอุโมงค์แห่งนี้ เจดีย์นั้นเป็นเจดีย์ที่ถูกสร้างในยุคสมัยของพญามังราย เป็นเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำ ซึ่งเป็นเจดีย์รูปทรงที่ได้รับศิลปะมาจากพุกาม เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำระยะแรกของศิลปะล้านนา เจดีย์แห่งนี้มีความสำคัญสำหรับศิลปะล้านนาอย่างมากในการพัฒนาเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำในศิลปะล้านนา
เจดีย์แห่งนี้เริ่มก่อสร้างในสมัยของพระเจ้ามังราย โดยมีการก่อสร้างเป็นเจดีย์รูปทรงระฆัง หลังจากนั้นเจดีย์แห่งนี้ได้รับการบูรณะในสมัยของพระเมืองแก้ว โดยมีการปั้นปูนประดับลวดลายที่ส่วนฐานของตัวเจดีย์ใต้รูปทรงระฆัง ในส่วนของฐานประดับด้วยกลีบบัวทรงยาว ประกอบกันเป็นบัวหงายและบัวคว่ำ หรือที่เรียกว่าปัทมบาท ซึ่งเป็นแบบฉบับหนึ่งของเจดีย์มอญพม่า นอกจากนี้ฐานทั้งสามชั้นยังมีการประดับด้วยช่องสี่เหลี่ยมเป็นแถวโดยรอบตัวเจดีย์ การประดับด้วยลักษณะนี้ รวมทั้งขนาดที่ใหญ่ของรูปทรงระฆัง ก็มีความเกี่ยวข้องกับรูปแบบหนึ่งของเจดีย์แบบพุกาม
สำหรับในส่วนต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือส่วนที่สูงขึ้นมาจากฐานครับ ซึ่งส่วนที่สูงขึ้นมาจากฐานนั้นเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วน ก็คือ 1. ฐานรองรับระฆังใหญ่ ฐานรองรับระฆังใหญ่นั้นมีรูปทรงคล้ายระฆัง สูงขึ้นมาจากฐาน และจะคอยรองรับส่วนที่2ก็คือบัลลังก์สี่เหลี่ยมครับ ในส่วนของบัลลังก์สี่เหลี่ยมนั้นจะสูงขึ้นมาจากฐานรองรับระฆังใหญ่ และเป็นส่วนรองรับของส่วนยอด ก็คือส่วนที่3 ส่วนยอดนั้นมีรูปทรงเป็นรูปกรวย และประกอบไปด้วยปล้องไฉนและก็ปลีนั่นเองครับ และในส่วนที่เราพูดมาทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของเจดีย์ของวัดอุโมงค์นั่นเองครับ และต่อไปเราจะไปพูดถึงเกี่ยวกับอุโมงค์ของวัดอุโมงค์ เชิญเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเรามารับฟังประวัติของอุโมงค์เลยครับ ครับ โดยหลังจากที่วัดนี้ได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพญามังรายนะครับ ในสมัยของพญากือนาคือพ.ศ. 1910 นะครับ พญากือนาเนี่ยได้สร้างอุโมงค์นี้เพื่อให้พระมหาเถระจันทร์เนี่ยได้จำวัดครับ และหลังจากที่ราชวงศ์มังรายเนี่ยล่มสลายและพม่าเข้ามาปกครองเนี่ยทางตัววัดแล้วก็อุโมงค์เนี่ยได้ทรุดโทรมลงเรื่อยๆ จนถึงเมื่อประมาณ 50-60 ปีนี่แหละครับ ที่ว่ามีทางทายาทของราชวงศ์มังรายเนี่ยได้ค้นพบอุโมงค์นี้นะครับ และได้บูรณะมันขึ้นมาจนถึงปัจจุบันครับ
ครับ ภาพประติมากรรมภายในอุโมงค์นะครับ มี3ประเภทครับ ประเภทแรกนะครับ เป็น ลายดอกบัวสลับกับลายประจำยาน ประเภทที่2นะครับ เป็นลาย ดอกบัวสลับกับลายเมฆครับ ครับ ประเภทที่3ครับ เป็นลายนกสลับกับ ดอกโบตัน
ค่ะ โดยสีที่ใช้หลักๆนะคะ มีอยู่2สีด้วยกันคือสีแดงนะคะ หรือที่ช่างสมัยก่อนเรียกว่าสีแดงชาติ ซึ่งมีส่วนประกอบของซินาบาเป็นส่วนประกอบหลัก แล้วก็สีเขียวสดนะคะ ที่มีส่วนประกอบหลักคือมาลาไคต์นะคะ โดยอัตราส่วนนะคะ จะใช้อัตราส่วนสีแดงต่อสีเขียว 70 ต่อ 30% หรือว่า 80 ต่อ 20% โดยสีแดงที่ใช้นะคะ มีความหมายถึงท้องฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์ตามคติจักรวาลของไตรภูมิค่ะ
นอกจากนี้นะครับ ในวัดอุโมงค์ยังมีเสาอโศกตั้งอยู่ ซึ่งเสาอโศกที่วัดอุโมงค์แห่งนี้เป็นเสาอโศกจำลอง โดยถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2507 เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราช พระมหากษัตริย์ของประเทศอินเดียราวพุทธศักราช 270 ผู้ที่เป็นเอกอัครราชานุปถัมภ์ และทรงเป็นนักเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่องค์แรกของโลก โดยเสาอโศกนี้ที่ใช้เป็นตราแผ่นดินของประเทศอินเดีย มีจุดเด่นคือ ประติมากรรมบนหัวเสา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรูปสิงห์แกะสลักประดิษฐานอยู่บนยอดด้านบน เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่องอาจดั่งราชสีห์และส่งเสียงคำรามแผ่ไพศาลไปไกลแสนไกล นอกจากนี้นะครับ ยังมีสัญลักษณ์รูปพระธรรมจักร และดอกบัวตมบริเวณด้านล่างของแท่นหัวเสา อันเป็นนัยยะแทนพระธรรมคำสอนและองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเสาอโศกแห่งนี้ยังเป็นเครื่องหมายอันสำคัญ ซึ่งถูกค้นพบที่ประเทศอินเดีย เมื่อเสาอโศกนี้ตั้งอยู่ที่ใดนั้น จะหมายความว่าสถานที่นั้นมีความสำคัญกับพระพุทธศาสนา และบริเวณด้านข้างของเสาอโศกนะครับ จะมีพอภาพปริศนาธรรม ซึ่งมีภาพเกี่ยวกับภาพของกษัตริย์โกริยานคร และภาพมหาภิเนษกรมณ์ตอนออกผนวชครับ
จากทั้งหมดที่เพื่อนๆได้ดูมานี้ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกและได้ความรู้เกี่ยวกับศิลปะของวัดอุโมงค์แห่งนี้ที่จัดทำขึ้นโดยกลุ่ม DUMP ของพวกเรา สุดท้ายนี้พวกผมและเพื่อนๆขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
I can see I'm caught up drifting in your rainbow eyes. And I can see every color in me. I can see every color in you.